สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับเนสนะคะ วันนี้นะคะเนสก็ไม่ได้จะมาร้องเพลงนะคะ แต่วันนี้ค่ะเนสนะคะมาหน้าสดทุกคนจะงงว่าเอ๊ะ ทำไมถึงมาหน้าสดอย่างนี้ใช่ไหมคะ วันนี้พิเศษมาก ไม่เคยที่จะ ทำคลิปอันนี้เลย คือหลายคนก็ บอกว่าให้ทำบ่อยมาก นานมากแล้วแต่ว่าตัดสินใจมา เออ ทำก็ทำลองทำดู มีคนดูก็ดีไป ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเนสนะคะ ก็คือ วันนี้เนสจะมาแต่งหน้า โอ้ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่การแต่งหน้าที่แบบว่า ดู professional มากๆนะคะ เพราะว่าเนสเนี่ยก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนที่ชอบแต่งหน้า ชอบอะไรเกี่ยวกับเครื่องสำอางมากๆ หลายคนที่รู้จักเนสก็จะบอกว่าเรียก
ฉายาว่าน้องเนทบุญเติมน้องเนทบุญเติม ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเติมบ่อยไม่ใช่เพราะอะไรก็คือเนทไม่ได้ใช้รองพื้นเนทไม่ได้ใช้แป้งผสมรองพื้นเนทใช้แป้งฝุ่นธรรมดามันก็ต้องเติมบ่อยเพราะว่าหน้ามันจะไปไว you know
โอเคจบไปในตอนนี้นะคะ วันนี้ก็มาหน้าสดวันนี้เนก็จะมาบอกว่าแต่ละวันที่วันชิวๆนั้นแต่งหน้าเหมือนไม่แต่งของเนสเนี่ยเนสทำอะไรบ้างนะคะ จริงๆเนสก็ไม่เป็นคนที่ไม่ใช้รองพื้นอยู่แล้วเออแต่ว่ามันก็จะมีบ้าง เพราะเวลาออกงานมันก็ต้องมีอ่ากันพวกแสงยูวง ยู วี บ้างใช่ไหมคะ ก็วันนี้จะมี มา แต่ว่าเนสจะมาพูดถึงสีของพวกรองพื้น บี บี ที่เนสใช้ละกัน เนสก็จะใช้เป็นสีที่เข้มกว่า สีที่เข้มกว่าผิวของเนสหน่อยหนึ่ง อ่า ให้ดู สีประมาณนี้นะคะ อ่าถ้าเทียบแล้วเนี่ย ก็จะสีเข้มกว่าใช่ไหมคะ เออ ก็ประมาณนี้เนี่ยว่าหลายคนก็คงจะรู้แหละเนาะ นี่ก็เป็นเบสิกแหละ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตาม การเลือกสีรองพื้นหรือ บี บี ครีมเนี่ย ต้องใช้แบบว่าที่มันเข้มกว่าสีผิวจริง อ่ะ อันนี้เนี่ยก็จะใช้ประมาณนี้คือหรือหรืออาจจะน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ ที่เนใช้ปกติแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญเนเป็นคนที่จะใช้ นิ้วมือเลยในการที่จะลงพวก บี บี ครีมหรือว่ารองพื้นต่างๆ ก็คือเนจะไม่ชอบใช้แปรงหรือว่าพวกที่เป็นพับหรือเป็นพวกที่เขาใช้เกลี่ยๆเนี่ยเนคิดว่านิ้วมือเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่มันเข้ากับผิวหน้าของเราอยู่แล้วเวลาซึมลงไปเราก็จะตบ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 นวดอันนี้คือเนสล้างหน้าแล้วก็ลงครีมบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าแล้วก็เวลาจะแต่งหน้าเนี่ยจะลงครีมบำรุงน้อยๆเพราะว่าเนสเป็นคนที่ผิวผสมมันช่วง T-zone อยู่แล้วค่ะ ก็หลายคนก็จะรู้หน้าแววบ่อยๆนะคะ เทรนด์เกาหลี you know เออ อ่า ก็จะมี warm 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 หน่อยหนึ่ง
นี่นะคะก็โม่ไปเลยค่ะ ทาวนไปนะคะด้วยปลายนิ้วของเราค่ะ นี่ก็จะถนัดใช้แบบนี้อยู่นะคะ ก็ทาไปเลยเหมือนว่าลงครีมบำรุง เออเห็นใน Victoria's Secret เนี่ย ช่างแต่งหน้าของ Supermodel นะคะเขาก็แบบว่า ใช้มือกันทั้งนั้นแหละ เออเขาบอกว่าอุณหภูมิมือเนี่ยมันดีสุดแล้ว ก็ทาไปเลยค่ะ ทา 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 ค่อย เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไปนะคะ
เป็นไงคะ หลายคนถามว่ามันแตกต่างกันยังไง นี่ทาแล้วเห็นปะ นี่ มันก็จะมีความเนียน ขึ้นมาหน่อย โอเค นี่ค่อยเป็นตัวยีแล้วกันเนาะ อาจจะนานหน่อย โอเค อันนี้ในส่วนของ บี บี ครีมเสร็จแล้ว อ่า ก็จะมีอาจจะวอร์มหน่อยนี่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 จืด จืด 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 คิดไปเองให้ครีมมันลง โอเค เรียบร้อยเนียนเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปของนี้นะคะ นี่ก็จะมีคอนซีลเลอร์
ในส่วนของคอนซีลเลอร์นะคะ เนสก็จะใช้แค่ไม่กี่จุดค่ะ ตรงรอยแผลเป็นที่เนสมีอยู่แล้วเนี่ย เออ ก็ค่อยๆทาไป ค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ อย่าให้เป็นคราบเท่านั้นแหละค่ะ ถ้าเป็นคราบแล้วมันจะดูแบบว่า น่าเกลียดเนาะ ผู้หญิงของเราไม่น่า ไม่ควรหน้าเป็นคราบนะคะ กับการลงรองพื้นลงคอนซีลเลอร์นะคะ ก็ใช้นิ้วเกลี่ยดีๆแล้วกันค่ะ นี่
เสร็จแล้ว โอ้ยแสงอยู่ไหน นี่ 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 โอเค เห็นไหมคะ นี่ทาเหมือนไม่ได้ทา เราจะทาทำไม เสร็จแล้วเรียบร้อย อ้วนจังเลย ช่างมันไม่เป็นไร โอเคมา ในส่วนของแป้งฝุ่นต่อไปดีกว่า แป้งฝุ่นมีหลายยี่ห้อมากที่เนใช้นะคะ แต่ยังไม่บอกยี่ห้อ
อ่า ในส่วนของแป้งนะคะ แป้งฝุ่นก็ ทาไปเลยค่ะ เพื่อไม่ให้หน้ามันนะคะ เพราะเมื่อกี้เราลง บี บี ครีม แล้วก็คอนซีลเลอร์ไปแล้วค่ะ น่าจะได้ไม่ต้องเหนอะหนะนะคะ ก็ทาให้ทั่วค่ะ ทาคอด้วยนะคะ เดี๋ยวหน้าขาวกว่าคอ เดี๋ยวเขาจะด่าเอานะคะ ไม่ได้ ผู้หญิงของเราต้องหน้าขาวให้สม่ำเสมอคอนะคะ โอเค finish ค่ะ
มาถึงขั้นตอนของ คิ้ว คิ้วนี่ไม่ใช่คิ้วนี่นะ คิ้วนี้นะคะ ซึ่งเนสเป็นคนที่มีขนคิ้วอยู่แล้ว เนสก็จะใช้แบบเป็น mascara ในการเขียนคิ้วอย่างเดียว ค้นก่อนนะ ค้นก่อนนะ จริงๆแอบใช้เนสคิดว่าหลายคนก็คงจะเคยใช้ก็คือ mascara ปัดขนตานี่แหละ สามารถเอามาปัดคิ้วได้นะจ๊ะ กล้องอยู่ต่ำอ่ะ ใครที่มีขนคิ้วอยู่แล้ว โอ้ ปัดฝุ่นแป้งออกก่อน โดยสีดำ นี่เป็นมาสคาร่าปัดขนตานะคะ นี่เอามาปัดคิ้วได้ด้วยเหมือนกัน เห็นไหมคะ อะแดป เราไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ย สามารถใช้ได้หมดแหละ มันคือ make up นะทุกคน นี่ นี่ ปัดไปค่ะ ปัดไป อ่ะ สมมติเสร็จแล้ว ผมใครสีน้ำตาลเนี่ย ก็อาจจะใช้สีน้ำตาล เห็นไหมคะ คิ้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ เห็นไหมคะ เป็นพี่ชมพู่หกมิติ เออ เราก็สามารถทำได้ ก็จะถามในสักคิ้วเปล่าเปล่าไม่ได้สัก นี่เป็นคนไม่ใช้ฝุ่นเลยนะคะ ในใช้แค่มัสคาร่าคิ้ว เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว วันธรรมดาไม่ต้องอะไรมาก ต่อไปเป็นจุด โบท็อกหน้า contour
Contour นะคะอ่ะดูดแก้มค่ะ ดูดเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ ตรงช่วงโหนกนะคะ แล้วก็ปัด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 ไปเลยค่ะ ปัดไปเลย ปัดไปเลยนะคะ ต้องดูดแก้มด้วยช่วงสันกรามค่ะ ช่วงเหนียงค่ะ เราต้องลบลบเหนียงด้วยนะคะ โอเค นี่ค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ ทุกคนก็จะคิดว่าแบบตรงหน้าผากด้วยนะ เออ ต้องมีหน้าผากด้วยมันจะได้ balance กันนะคะ กับช่วงแก้ม ช่วงโหนก ช่วงเหนียงนะคะ เป็นไงคะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเห็นมิติลี้ลับแล้วใช่ไหมคะ
อู้ยหน้าเล็กขึ้นมานิดนึง เห็นไหมคะ มันจะทำให้เราแรงเงาเดี๋ยวนะ แสงอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย นี่ ก็จะเห็นแรงเงาของสันกราม ปิกาจู มาจับที่ห้องเน็ตไหมล่ะ โอ้ล้อเล่น เสร็จแล้วค่ะในส่วนของช่วงแก้มนะคะ เราก็จะเห็นน่ะ เห็นไหมคะว่าจะเป็นมิติมากขึ้นของเห็นช่วงคางมากขึ้น เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย contour หน้าคนก็จะคิดว่ามีแค่นี้แต่จริงๆแล้วช่วงใต้คางก็ด้วย โอ้ยสิบนาทีแล้วอะมาในส่วนของดวงตามหานะเธอ ดวงตาไม่ได้กว่า ดวงตานี่ก็เบาค่ะ นี่เป็นคนไม่แต่งเยอะเลย
สีประมาณนี้
ก็จะใช้สีที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติสีอมชมพูนิดนึงค่ะ ทาตรงเปลือกตานะคะ นี่ก็จะใช้ถนัด อ่า นี่ก็จะถนัดใช้นิ้วนางในการเกลี่ยมากกว่านิ้วก้อยใต้ตา แต่ว่า อ่ะ ก็ต้องมีแปรงบ้างในใต้ตาเพื่อความเนียนนะคะ อ่า ทาไปค่ะ ค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ สาวๆทุกคนค่ะ ระวังจกตาตัวเองนะคะ เสร็จจ้ะ
แค่นี้แหละ ดวงตาพอให้มันมีมิติแค่นั้น ต่อไปช่วงขนตา ตรงขนตานะต้องใช้ความสามารถพิเศษ นี่เป็นคนแบบไม่ต้องมีกระจกก็ได้แบบ คือจริงๆควรมีแหละ เพราะแบบเราหนีบหลังตา แต่ว่าเนี้เป็นคนเคยชินแล้ว ยิงยิงยิงยัง ขึ้นแล้วจ้ะ ในส่วนของ eyeliner นั้น
อีไลเนอร์นะคะ ค่อยๆ อ่า ถลกหนังตาขึ้นมานะคะ เราต้อง อ่า ค่อยๆ ระวังนะคะ ทุกคนค่ะ บางคนอาจจะแบบไปโดนตาดำได้นะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังค่ะ แต่ว่านี่เคยชินแล้วนะ
ในส่วนของ eyeliner ก็เสร็จแล้วนะคะ อืม แต่ว่าถ้าใครอะอยากจะแบบ นิดๆหน่อยๆอะให้ก็ได้หางคิ้วนิดนึง นิดเดียวเท่านั้นแหละ พอให้แบบเอ้ย มีคงมีคิ้ว ปัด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 มาก่อนเหมือนสร้างความแบบสีแล้วแล้วก็มาเติมหางนิดหน่อย นี่ นี่ ดูเป็นธรรมะไหมคะ ในส่วนของสันดั้งเราต้องมีนะคะ วันธรรมดาก็ต้องมีสันดั้งเหมือนกันค่ะ ก็จะใช้สีแบบ อ่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาบอกรายละเอียดของสีแล้วกันเนาะ วันนี้เป็นแบบเทคนิคการแต่งหน้าไปก่อน วันนี้แต่งยังไงในชีวิตปัจจุบัน อ่ามาแล้ว มาแล้ว แล้วก็จะไปแล้ว โอ้โห วันธรรมดา พุ่งเชียร์จมูก มันจะไม่ธรรมดาแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนของ ขนทา นี่ค่ะ วันธรรมดาเราก็ต้องมีขนตาที่ ฟูฟ่องละอองฟิวเห็นไหมเนี่ย โอ้ กล้องอาจจะต่ำไปอ่ะ โอเค เปล่าไม่มีอะไรแม่ ไม่มีอะไร อย่าบอกแม่ว่าทำโทรศัพท์ตก นี่เห็นไหม ค่ะบอกว่าเฮ้ย แต่งหน้าเหมือนไม่แต่ง ไม่แต่งเลย ไม่แต่งหน้ามาใสๆแล้วกัน เสร็จแล้วดวงตาเป็นหน้าต่างของ หัวใจ ผีบ้าผีบอ ในส่วนของ แก้มนั้น ก็จะแบบเบาๆนะคะคุณผู้ชม สีนี้ ไม่รู้เลยยี่ห้ออะไร ต้องยิ้มนะคะทุกคนเวลาแต่งหน้า ปัดแก้ม ต้องปัดตรงนี้มา นี่ ไล่มา สีอ่อน นี่สีอ่อน คนบ้าอะไรยิ้มนั่นน่ะ เลือดฝาดพุดพองไปอีก เบาๆ นี่รอ แล้วนะ ดับด้วยสีนู้นนิดนึง อาจจะเกลี่ยได้นิ้วมืออีกแล้ว ทุกอย่างนิ้วนางกันเลย เฮ้ย ปากไม่ได้ทา เป็นไงคะทุกคน แต่งก็เหมือนไม่ได้แต่ง คนก็ไม่รู้ว่านี่ ทา บี บี ครีมนะจ๊ะ ทา บี บี ครีมนะจ๊ะ เก็บรายละเอียด ถ้าปล่อยผมมาแล้วหน้ายังอ้วนอยู่ก็เก็บรายละเอียดไป แต่ถ้าใครหน้าไม่อ้วนก็ไม่ต้อง หรอก หน้าที่แต่งแล้วก็เหมือนไม่ได้แต่งเห็นปะ นี่ก็จะเป็นสีตาที่แบบธรรมชาติ ขนตรงขนตา สีปุ่งสีปาก นี่แหละ มาให้ดูว่าแต่ละวันที่แต่งหน้าถือดีกว่า แต่ละครั้งที่แต่งหน้าเนี่ย ยังไงบ้าง ใช้อะไรบ้าง สีตาสีไหน สีปากสีไหน สีแก้มยังไงนะคะ ก็ บอกแล้วว่าเป็นประมาณนี้ การเลือกสี บี บี ครีมต้องเข้มกว่าสีตัวเองนะคะ สีผิวตัวเอง แล้วก็เขียนคิ้วไม่จำเป็นต้องแบบว่าเขียน อลังการ ถ้ามีคิ้วอยู่แล้วก็ปัดปะช่วยมาคาร่าปัดเอา แล้วก็เติมหางนิดหน่อยเห็นไหมคะ เป็นแนวแบบว่าไม่ต้องเป๊ะมากวันชิลๆ อืม พอแบบว่าเดินห้างได้ตามสบายนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้โอเคมีคนแบบอืมติดตามเยอะ อยากจะให้แบบว่าแต่งอะไรอีกบ้างแนะนำอะไรอีกก็เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บาย เจอกันใหม่ใน Happiinest อ่ะ